ข้าอยู่บนโลกใบนี้มานานแสนนาน ข้าชื่อ แจ็คฟลอส ข้าชอบอยู่ตามลำพัง ไม่มีกฎ ไม่มีภาระ สุขสบายไร้กังวล หวัดดีสหาย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พายุหิมะปี68จำได้ไหม วันอีสเตอร์พอดีเด้อย่าบอกนะว่านายยังโกรธฉันอยู่นะใช่ แต่ที่มานี่เพราะเรื่องอื่น จัดการ เขามาแล้ว แจ็คฟลอสซันต้า ว้าว หวังว่าพวกเยติคงดูแลนายอย่างดีนะ แน่นอน ใครบ้างไม่ชอบโดนลักพาตัวและโยนข้ามมิติมาน่ะ โอ้แจ๋ว นั่นไอเดียฉันเองละ สี่บิ๊กเบิ้มมาอยู่รวมกันซันตาคลอส ทูธแฟรี่ แซนแมน และก็จิงโจ้อีสเตอร์ อะไรนะ ข้าเป็นกระต่าย มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะปกป้องเด็กๆทั่วโลก เป็นภัยอันตรายที่น่ากลัวที่สุดที่เราเคยเจอมา ฝันช่างน่ารักเสียจริง อะไรที่มีพลังมากกว่า ความกลัวไงล่ะ เราอยากให้นายช่วย ทำไมเป็นข้า นายมีบางสิ่งที่พิเศษซ่อนอยู่ เราทำไม่ได้ถ้าไม่มีนาย ไปกันเลย แซนดี้ แซนดี้ ตื่น แกแช่แข็งความกลัวไม่ได้แจ็ค อย่าคิดว่าฉันจะกลัวแก เราจะสู้ร่วมกัน นายจัดการพวกทางซ้าย ฉันจะจัดการพวกทางขวานะ
Wings up and take no prisoners!
ไปกันเลย Rise of the Guardian ห้าเทพผู้พิทักษ์ข้าติดชาร์จเด็กดื้อเหรอ เด็กดื้อเหรอ นายแชมป์ตลอดกาล